สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอารมณ์ผมเนี่ยมันยังค้างอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยได้มีโอกาสนะครับไปทดลองขับ Civic Type R นะครับในรหัส FL5 นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Civic Type R ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ประทับใจมาก จึงจะต้องมาพูดถึงคอนเทนต์ Civic เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่รัก Civic เป็นชีวิตจิตใจนะครับ แล้วยิ่ง Type R อีกก็โอ้โหไม่พูดไม่ได้นะครับ ซึ่ง topic ที่หยิบยกมาวันนี้เนี่ย Civic Type R นะครับ ตัวไหนเหมาะสำหรับใครบ้าง แล้วก็ตัวไหนเนี่ยมันน่าเก็บมั่งนะฮะ เดี๋ยวจะมาแยกแยะให้ว่าตัวไหนเป็นยังไง หรือแบบใคร character แบบไหนควรจะเก็บรุ่นไหน เอางี้เลยดีกว่า Civic Type R เนี่ยต้องเท้าความก่อนนะครับ ว่ามันเริ่มต้นมาจาก EK9 แล้วก็เป็น EP3 นะครับ พอ EP3 เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเป็น FN2 แล้วก็ FD2 นะครับสองคันนี้จะมาคู่กัน ถัดไปเนี่ยก็จะเป็น FK2 FK8 แล้วก็มาเป็นตัวสุดท้ายนะครับกับ FL5 นั่นเอง แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะสิที่มันจะแบบมีตังแบบอยากจะเก็บไปให้หมดกูมีทุกรุ่น กูมี Civic ทุกรุ่นทำไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ทุกคน เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่อยากจะมีทุกคันแต่ทำไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเลือกว่าเฮ้ยคันไหนดีวะคันไหนควรที่จะคู่ควรอยู่กับเรานะฮะตัวผมเองบอกได้เลยนะครับว่าตัวผมเนี่ยเลือก Civic FD2 นะครับแน่นอนนะครับ แล้วก็ Civic FL5 นะครับทำไมผมถึงเลือก 2 รุ่นนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยผมเป็นคนที่รักในเครื่อง K มากๆนะครับ ซึ่งพอได้มาลองขับเครื่อง K ดูแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ครบถ้วนแบบกูคือ Honda แท้ๆ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเครื่อง K เนี่ยมันลากรอบสูงจี๊ดจ๊าดไม่เท่าเครื่อง B ด้วยซ้ำนะครับ แต่แบบมันให้ความรู้สึกแบบเร้าใจอ่ะตื่นเต้นแบบกูจะไปต่อกูจะไปต่อมึงเหยียบหรอ 6,000 รอบกูไปได้อีกกูไปได้อีกคือมันตื่นเต้นมากครับผมเลยแบบรักมากๆรักในเครื่อง K มากๆแล้ว FD2 เนี่ยก็เป็นเครื่อง NA ตัวสุดท้ายด้วยนะครับมันก็เลยแบบน่าเก็บมากผสมกับที่ผมเนี่ยใช้ Civic FD ธรรมดาอยู่แล้วนะครับก็เลยชอบ Civic FD2 เป็นอย่างมากนะครับส่วน FL5 ทำไมผมถึงเลือกรุ่นใหม่ล่าสุดใช่ไหมว่าเอ้ย FK2 ก็มี FK8 ก็มีที่มันเป็นเครื่องที่เหมือนกันเนี่ยเครื่อง VTEC Turbo นะครับแต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยคือถูกใจนะครับรูปร่างหน้าตาของ FL5 มากแต่ว่าด้วยที่มันเป็น VTEC Turbo เนี่ยตอนแรกผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้สนใจเลยผมรักใน FD2 ของผมคันเดียวเท่านั้นแต่เมื่อได้ลองสัมผัสกับ FL5 คันจริงๆแล้วนะครับบอกได้เลยว่านอนไม่หลับกูจะต้องมีให้ได้คือมันขับดีมากแล้วด้วยแบบผมได้มีโอกาสไปขับในสนามแข่งอีกก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห รถแม่งแบบใช่เลยอะครับใช่เลยคือมันเป็นรถที่ขับใน track ได้สนุกมากๆคือแบบให้อารมณ์ให้ความเร้าใจถึงแม้มันจะเป็นเทอร์โบก็เถอะแต่มันยังให้ความเร้าใจในระดับที่แบบไม่ได้ทิ้งจาก FD2 ไปไหนนะครับ character Honda เนี่ยเต็มเปี่ยมนะครับ FL5 มันเลยติดตาตรึงใจผมมากๆ2คันนี้เนี่ยคือรถ Type R ที่ผมเลือกนะครับมาถึงรุ่นอื่นมั่งดีกว่าเริ่มกันด้วย Civic EK9 กันเลยครับ EK9 Type R เนี่ยเป็น Type R รุ่นแรกก็บอกได้เลยว่ามันจี๊ดจ๊าดมากเพราะว่ามันคือเครื่อง B Series กับเครื่อง B16 นะครับที่รู้กันรู้อยู่แล้วว่ามันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับทำไมคนมาถึงชอบ EK9 กันขนาดนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นรถที่รีดเอกลักษณ์ของ Honda ได้เป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือการลากรอบโอ้โหสูงมากอะคือสูงเกิน 9,000 รอบนะเครื่อง B อะเห็นเขาบอกว่าแบบคือมันลากไปจนถึงหมื่นรอบยังได้เลยนะครับแล้วก็แบบมันเป็นรถที่มีความญี่ปุ่นมากคือถ้ามองไปที่ EK9 เนี่ยก็คือโอ้มึงนี่แม่งญี่ปุ่นคือมันญี่ปุ่นมากๆนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าราคาสูงมากสำหรับคนที่มีใจในรัก Honda Type R จริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่า EK9 ต้องมีเก็บไว้ในโรงรถเลยนะครับมาต่อกันที่อีกคันหนึ่งครับผมที่มันอยู่ในยุคเดียวกับ FD2 แต่ว่ามันไม่ใช่ FD2 นะฮะเพราะว่ามันเป็น Civic Type R ที่ผลิตจากอังกฤษอีกแล้วนะครับกับ FN2 Type R ครับภายในเนี่ยเรียกได้ว่าคล้ายคลึงกับ Civic FD2 มากๆเพราะว่ามันอยู่ในยุคเดียวกันพวงมาลัยหัวเกียร์เกอร์อะไรเนี่ยเหมือนแต่ว่ารูปทรงคือไม่เหมือนเลยนะครับเป็น Civic Hot Hatch นั่นเองนะครับเป็น Civic Hatchback นะครับ2ประตูแล้วก็ประตูหลังอยู่ที่ด้านท้ายนะครับเป็น3ประตูรุ่นนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับในประเทศไทยนะครับเคยเห็นราคาตกต่ำสุดในชีวิตเลยนะประมาณ 900,000 กว่าบาทแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าราคาเนี่ยดีดขึ้นไปหมดแล้วนะครับรถคันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ K20A เหมือนกับ FD2 Type R นะครับมันเป็นเครื่อง K20Z มันเลยไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรเท่ากับ FD2 นะครับแต่ว่ามันก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าเก็บนะเพราะว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่เหมือนกับ FD2 เลย FD2 เนี่ยมันยังหน้าตาเหมือนกับ FD ในบ้านเราใช่ไหมแต่ FN2 เนี่ยมันแยกออกไปเลยมันไม่เหมือนใครเลยการจับเปิดประตูเนี่ยก็ไม่เหมือนนะครับแล้วก็มันก็มีรูปทรงที่น่ารักดีนะครับไม่เหมือนใครบนท้องถนนแน่นอนนะฮะคันนี้เนี่ยก็น่าเก็บไว้นะครับเพราะว่าราคาไม่สูงมากล้านต้นๆเนี่ยผมยังเคยเห็นอยู่นะฮะคันนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยากเก็บนะครับก็ควรเก็บสะสมเหมือนกันแต่ถ้าสมมติเป็นสาย performance จริงๆสายขับจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ love อะไรเท่ากับ FD2 มากนะครับเพราะว่ามี character การขับที่ค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะฮะไปกันต่อครับผมกับรุ่นเริ่มใหม่และกับ FK2 Type R นะครับที่มันมาพร้อมกับเครื่อง K20C ก็คือ VTEC Turbo นั่นเองนะครับ เป็น Type R รุ่นแรกเลยนะครับ ที่ปฏิวัติวงการนะครับ ก็คือเอา NA ออกไป เอา Turbo ใส่เข้ามา แล้วไม่ใช่ไม่แรงนะ แรงมากนะ แต่ว่าคนเนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมกันนะ ตอนนั้นรู้สึกว่ามีในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างน้อยมาก เคยเห็นราคาตกสุดๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านนิดๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้ดีดขึ้นไปแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าไม่รู้แล้วนะว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ เคยเห็นล่าสุดอยู่ที่ประมาณแบบ2ล้าน9ตอนนี้อาจจะเกินไปแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเริ่มเป็นรุ่นที่แบบมีวิวัฒนาการและมีโหมด plus R มีโหมดอะไรนะครับ มีโหมดเยอะกับการขับขี่นะครับ มันทำให้แบบอาจจะดูเสีย character ของ Honda แบบดิบๆไปบ้างนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่ามันสวยมากนะ แล้วมันก็ไม่สามารถทำ copy แบบไม่สามารถทำแท้ได้อะว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีรถในไทยเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครเงินพร้อมนะครับ สอยไปเลยนะครับ แนะนำคันนี้เท่ชอบ คันต่อไปนะครับ สุดท้ายและอันนี้นะครับก็คือ FK8 นั่นเองนะครับ FK8 เนี่ยคนก็จะเลยเริ่มคุ้นแล้วว่ามันหน้าตาเหมือนรถในบ้านเรานี่ว่า เพราะว่ามันก็มีพื้นฐานมาจาก Civic FK หรือว่า Civic Hatchback ในบ้านเรานี่แหละครับทำให้ FK8 เนี่ยมันมีคนเอามาทำแท้แล้ว ในการที่จะย้ายหัวตัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งมันก็ทำออกมาได้เนียนมากๆนะครับ ก็คืออารมณ์เหมือน FD2 เลยก็ว่าได้ เพราะว่า FD2 เนี่ยก็มีคนย้ายเยอะเหมือนกัน FK8 เนี่ยตอนนี้เริ่มกระแสดีและเริ่มมีคนย้ายเยอะพอๆกันนะฮะ ซึ่ง FK8 เนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้ลองขับนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ประทับใจในขนาดที่แบบเฮ้ยกูต้องลืม FD2 ไปเลยอะไรเงี้ยยังไม่ได้นะ ผมมองว่าแบบการขับขี่เนี่ยยังรู้สึกว่าแบบ FD2 ให้อารมณ์ของความเป็น Honda มากๆ นี่คือ standard ของกูไปแล้วนะครับ ซึ่ง FK8 ยังให้สิ่งนั้นกับผมไม่ได้ แต่ไม่ใช่ไม่น่าเก็บนะครับ ถ้าเจอรถแท้เนี่ยรีบเก็บเหมือนกันนะ เพราะว่า FK8 เนี่ยเผลอๆนี่น้อยมากนะ แม่งน้อยกว่า FL5 นะ เพราะว่า FL5 เนี่ยคนเริ่มเอาเข้ามากันเยอะมากและ FK8 อ่ะไม่แน่นะ อนาคตราคาอาจจะดีดสูงกว่า FL5 ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการแนะนำ Honda Civic Type R ใครที่ได้ฟังแล้วนะครับ ว่าเอ้ยทุกคันนะครับ มีอนาคตหมดน่าเก็บทุกคัน แต่ว่ามันจะตรงกับ character เราหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองคุยกับตัวเองดูให้มากๆนะครับ แต่เอาจริงๆนะ ไม่ต้องคิดมากซื้อไปเถอะครับ ถูกใจทุกคัน ขับคันไหนก็แรง ขับคันไหนก็หล่อ คันไหนก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าพวกเรามันเป็นเลือด H แดงนั่นเองนะครับ วันนี้โอโอขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน Drive World กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ